สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมชาวดินถิ่นลาว มื้อนี้นำพาทุกท่านมาชมชุมชนเล็กๆ ชุมชนหนึ่งของอำเภอกันทรารมย์ นั่นก็คือชุมชนบ้านเขวา ตำบลละทาย อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ชุมชนบ้านเขวามีประชากรอยู่ประมาณ 570 คน และมีครัวเรือนอยู่ประมาณ 100 กว่าหลังคาเรือนครับ ประชากรของชุมชนบ้านเขวาประกอบอาชีพเกษตรกรรม คือปลูกข้าวในฤดูกาลทำนา และนอกฤดูกาลทำนา กะสิมีการปลูกพริก ปลูกหอม กระเทียมเป็นบางส่วน ที่ตั้งของชุมชนบ้านเขวาห่างจากโตอำเภอกันทรารมย์ประมาณ 8 กิโลเมตร เส้นทางหลักในการสัญจรเข้าชุมชนบ้านเขวา ใช้ถนนเส้นหลักเส้นอำเภอกันทรารมย์ไปอำเภอยางชุมน้อย โดยหากเดินทางจากอำเภอกันทรารมย์วิ่งไปยางชุมน้อย ข้ามสะพานแม่น้ำมูลมาถึงโรงเรียนบ้านเหมา เลี้ยวซ้ายมาอีกประมาณกิโลกว่าๆ กะสิถึงบ้านเขวา บ้านเขวามีวัดอยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชน และมีโรงเรียนอยู่แห่งหนึ่ง เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา ผมนำภาพถ่ายบรรยากาศมุมสูง และความสวยงามของชุมชนบ้านเขวามาให้ทุกท่านได้ชมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่เกิดอยู่บ้านเขวา แต่ไปทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัด บ่มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบ้าน ได้เห็นภาพนี้แล้ว สิได้ระลึกนึกถึงชุมชนบ้านเกิดเมืองนอนตนเอง มีโอกาสสิได้กลับมาร่วมพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของ ที่นี่บ้านเขวา ตำบลละทาย อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ